มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง คุณสามารถออกแบบชีวิตเพื่อกำหนดความสำเร็จและความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง ที่มาหนังสือมีเงินล้านด้วยการวางแผนการเงิน ผู้แต่งนิภาพันธ์ พูนเสถียรทรัพย์ ทุกคนต้องอยากประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต รวมทั้งประสบความสำเร็จทางด้านการเงินด้วย คงมีหลายๆคนที่มองหาวิธีปฏิบัติที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ทั้งจากหนังสือที่กูรูท่านต่างๆแนะนำเอาไว้ หรืออ่านจากหนังสืออัตชีวประวัติของผู้ที่ประสบความสำเร็จ หากมีโอกาสได้อ่านหนังสือเหล่านั้น เราจะพบว่าโดยสรุปแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงิน หรือด้านอื่นๆของชีวิตในระดับที่เรียกกันว่าเป็นตำนาน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. มีเสียงเพรียกจากหัวใจ ความหมายของข้อนี้กินความลึกซึ้ง และเป็นจุดตั้งต้นของความสำเร็จในทุกๆด้าน คนที่โชคดีที่สุดคือ คนที่หาตัวเองเจอว่า รักอะไร ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เราจะไม่มีทางประสบความสำเร็จเลย ถ้าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก นอกเหนือจากความรักในสิ่งที่ทำ ยังมีอีกเรื่องของ passion หรือมีความปรารถนาอันแรงกล้าในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จนถึงขั้นฝังใจ จนรับรู้ได้ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ โดยลงมือทำเพื่อให้สิ่งที่รักเกิดเป็นความจริงขึ้นมาได้ 2. กล้าที่จะเดินออกจาก comfort zone comfort zone คือพื้นที่ที่ตัวเราคิดว่าเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เป็นพื้นที่มั่นคงและสุขสบาย โดยหารู้ไม่ว่าความมั่นคงนั้นแท้จริงแล้วคือความไม่มั่นคงอย่างที่สุด หนึ่งในวิธีที่สามารถดึงศักยภาพที่ซุกซ่อนออกมาได้คือ การกล้าก้าวออกมาจาก comfort zone การได้ทำอะไรที่ท้าทายตื่นเต้น แปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา จะกระตุ้นให้เราใช้ศักยภาพของพลังจิตใต้สำนึก โดยนำออกมาใช้ได้อย่างมากมาย 3. ไม่กลัวความล้มเหลว มองอุปสรรคเป็นโอกาส คนประสบความสำเร็จล้วนไม่กลัวความล้มเหลว แต่ในทางตรงกันข้าม เราสามารถเรียนรู้ข้อผิดพลาดจากความล้มเหลว เราเรียนรู้การเดินแล้วล้ม ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ดังนั้นถ้าเราไม่เสี่ยงที่จะล้ม เราจะไม่มีโอกาสที่จะมีเงินล้าน การกลัวความล้มเหลวเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้คนมากมายไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เรื่องนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะธุรกิจหรือทางด้านการเงิน แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกแง่มุมของชีวิต เพราะชีวิตที่ไม่ได้ยอมรับความเสี่ยงเลย คือชีวิตที่เสี่ยงที่สุดค่ะ 4. กล้าคิดต่าง คนประสบความสำเร็จในชีวิตมักจะเริ่มต้นจากการมีความกล้า ความกล้าในที่นี้หลายอย่าง เช่น กล้าเดินออกจากคอมฟอร์ทโซน กล้าเสี่ยงกับความล้มเหลว กล้าคิดต่าง ดังนั้นจงอย่ากลัวที่จะคิดต่าง 5. ไม่สนใจกับมาตรฐานทางสังคมที่คนส่วนใหญ่ขลาดกลัว กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ในข้อนี้สิ่งที่ต้องกำจัดคือคำว่าเป็นไปไม่ได้ ซึ่งคำนี้มักจะหลุดออกจากสมองทันที ที่สมองได้รับรู้เรื่องราวที่ผิดแปลกไปจากชีวิตประจำวัน เมื่อสมองย้ำคำนี้บ่อยๆ สมองก็จะเริ่มหยุดคิด หยุดมองหาทางออกใหม่ๆ เมื่อเจอปัญหาและทำให้เราไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ควรทำ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเคล็ดลับการประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิด ความเชื่อของเราทั้งสิ้น และยังมีอีกหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือ มีเงินล้านด้วยการวางแผนการเงินค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะ เปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่ Maruey